สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสุภาพทองน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านปาดัง ถือโอกาส พบกับท่านผู้ปกครองในภาคเรียนที่2อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านผู้ปกครองที่เคารพครับผมมีความห่วงใย ท่านผู้ปกครอง และนักเรียนในความดูแลของท่านและโรงเรียน ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งท่านผู้ปกครองก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า ในตำบลปะดังเมซาหรือในจังหวัดสงขลานั้นเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและก็สถานการณ์ยังไม่ผ่อนคลาย นะครับ สำหรับโรงเรียนชุมชนบ้านปะดังท่านผู้ปกครองครับ เราก็ทำการเปิดการเรียนการสอนในวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นปฏิทินที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดให้โรงเรียนเปิดภาคเรียนทั่วประเทศครับ แต่สำหรับโรงเรียนชุมชนบ้านปะดังครับท่านผู้ปกครองครับ เราก็ไม่สามารถที่จะอนุญาตให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับนำเรียนแจ้งกับท่านผู้ปกครองว่า อย่างไรก็ตามถึงแม้ นักเรียนไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ทางโรงเรียนโดยคุณครูก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ จากครูสู่นักเรียน ในรูปแบบ เหมือนกับภาคเรียนที่1ครับ และก็ได้เพิ่มรูปแบบของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอีกหนึ่งรูปแบบครับ กล่าวคือรูปแบบที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็คือ on hand เป็นหลักครับท่านผู้ปกครองครับ และก็ออนไลน์นั้น จะใช้กับนักเรียนโครงการพิเศษก็คือ MEP เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงครับท่านผู้ปกครองและก็ตามด้วยรูปแบบของ on demand นะครับ ใช้ทั้ง2ระดับ ก็คือในระดับนักเรียนที่เรียนภาคปกติและ MEP ส่วนอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือ on air ครับซึ่งจะใช้กับนักเรียนชั้นปฐมวัยครับท่านผู้ปกครองครับ ท่านผู้ปกครองครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเฉพาะโครงการพิเศษก็คือ MEP ซึ่งเราจะต้องใช้ คุณครูต่างชาติ มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องของภาษาก็คือภาษาอังกฤษครับ และก็ในส่วนนี้ คุณครูต่างชาตินั้นก็จะมีค่าจ้างเป็นรายเดือนครับท่านผู้ปกครองครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นทางโรงเรียน ก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ปกครองในการเก็บค่าเล่าเรียนนะครับในนักเรียนโครงการพิเศษครับ 3,500 บาท ในส่วนนี้ทางโรงเรียนชุมชนบ้านปาดังต้อง ขอความอนุเคราะห์ และก็ขอความกรุณา จากท่านผู้ปกครองนะครับกรุณาได้ นำเงิน ค่าเล่าเรียนมาจ่ายให้กับ ทางโรงเรียน 3,500 บาทครับ เพื่อเป็นค่าจ้างของคุณครู ชาวต่างชาติครับและที่สำคัญครับท่านผู้ปกครองครับในปีนี้ เรามีคุณครูชาวต่างชาติซึ่งเป็นเจ้าของภาษาครับมาทำการสอนที่โรงเรียนชุมชนบ้านปาดังเป็นชาวอเมริกันครับชื่อคุณครูดาเนียลนะครับถ้าท่านผู้ปกครองเข้ามาก็จะพบกับคุณครู ชาวต่างชาติท่านนี้ครับ สุดท้ายครับท่านผู้ปกครองครับ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ผมเข้าใจนะครับในวิถีชีวิตของท่านท่านคงจะลำบาก อย่างไรก็ตาม คุณครูและโรงเรียนชุมชนบ้านป่ารังนั้น รัก ห่วงใย และเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับท่านผู้ปกครองผมขอให้คำมั่นสัญญากับท่านผู้ปกครองอย่างนี้ และต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ท่านเชื่อใจเชื่อมั่น ไว้วางใจโรงเรียนชุมชนบ้านปาดังส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ผมก็จะดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีที่สุดนะครับ และก็ในอนาคตครับคงจะเป็นเวลาไม่นาน ที่ ทุกท่านหรือผู้ปกครอง นะครับหลายๆท่านก็คงจะก้าวผ่าน วิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับผมขอให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ปกครองครับสวัสดีครับ